กราบมาครับพี่น้องน้องปอส่งไอดีตุ๊ดจีนมาให้ลุงเอ็มคืนดาวให้ได้จ้ะพี่น้องจ๋าจัดไปจ้าอันนี้ก็ค่อนต้นได้จ้ะพี่น้องจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ ROE แนวทางการเล่นนาตาเขในฉบับแรงคอนคอมคอนต้นนะจ๊ะคนดูไม่เกิน Overlord นะจ๊ะอัพ skill 1นะจ๊ะคนดูออกเป็นรองเท้ารถ cooldown มา combo กับแจ็คนะจ๊ะคนดูจ๋า สำหรับใครที่เป็น main นาตาย่ากำลังหัดเล่น สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับคนดูสำหรับใครที่เล่นเป็นแล้วก็ฝากเชียร์หน่อยแล้วกัน <laughs> เคปีสอง เคไหม เคไหม เคปี ต่อไปเดี๋ยวจะออกเป็น ถุงมือนะถุงมือตัวนี้เอาไปลด cooldown นะค่อยขายทิ้งนะคนดูเอามาลด cooldown ต้นเกมนะคนดูนะกับครัวสวัสดีครับอามานี่เคไหม ยังขวายังซ้ายเคปีสอง ยัดโบเข้าไป ulti ให้เร็วนะครับพี่น้องแล้วก็เคปีสามแพนด้าเข้ามาต่อครับคนดูแบบนี้ต่อครับโอ้โหถ้าบติดคีบเมื่อกี้นะบอกเลยนะเคปี ถ้าเขากาว่าเขาที่ combo ชุดเดียวให้มันได้เขาก็ต้องเฝ้าไฟ skill ให้มันเร็วๆนะคนดูนะ ปึ๊บตรวจเดียวไปเลย1 2 3คือ2 1 3ปุ๊ดนั่นคือ เห็นบ่ทำโม flicker ตายนะคนดู ถ้าเรามั่นใจว่าเราใช้ skill แล้วมันตุยเราต้องให้ใส่ให้ไวที่สุดเท่าที่เทสได้นะคนดูโอเค กดให้มันเร็วที่สุดเท่าที่จะเฮ็ดได้นะ ส่วนรูป item พลังแฝงไอ้ส่วนรุ่นนะลูกเอ็มชิปักไปไข่บ้องเทิงกับอยู่ข้างล่างนะคนดูนะ ปุ๊บ ใส่ท่าหนึ่งโดนจะรี cooldown ท่าหนึ่งขึ้นมาทันทีเลยคนดูนะ item ชุดนี้นะคนดูกับพลังกับรุ่นชุดนี้เป็น item โจมตีต่อเนื่องนะคนดู น่าจะเคที่เล่นอยู่สองแบบ burst damage ก็โจมตีต่อเนื่องแล้วแต่ไผมักไผมักมัน
ของเราถูกโจมตี